ทำกลางความมืดอันเงียบสงบ บนถนนสายเปลี่ยวมีบ้านผู้คนห่างๆ ไฟถนนก็ส่องแสงสลัวสลัวมีรถเก๋งสีเทาคันหนึ่งวิ่งมาด้วยความเร็วไม่มากนัก เสียงยางรถยนต์ที่เคลื่อนผ่านบนพื้นถนนเป็นเสียงเดียวที่ดังก้องไปในความเงียบสงัด แสงไฟหน้ารถที่ส่องสว่างไปข้างหน้าเป็นจุดสว่างเดียวที่ทะลุทะลวงความมืดมิด แต่แสงนั้นก็ไม่อาจเผยให้เห็นถึงสิ่งที่ซ่อนอยู่ในเงามืดได้ทั้งหมด เพราะเส้นถนนเส้นนี้ค่อนข้างจะขรุขระข้างทางมืดสนิท ภายในรถมีคนขับอยู่คนเดียวเป็นผู้หญิงชื่อว่านิด นิดเป็นคนกรุงเทพ วันนี้จำเป็นต้องเดินทางไปต่างจังหวัดที่ไกลมาก ซึ่งเป็นครั้งแรกที่เธอต้องเดินทางด้วยรถส่วนตัว และมาตัวคนเดียว กับเส้นทางที่ไม่คุ้นชิน ในขณะนี้ ใบหน้าของเธอบ่งบอกถึงความอ่อนเพลีย และก็ง่วง เพราะด้วยความที่ไม่คุ้นชินเส้นทาง ก็เลยไม่รู้ว่าสองข้างทางนั้นมันเปลี่ยวขนาดไหน มองใบหน้าแล้วก็จะรู้สึกว่าเธอมีความกังวลอยู่ไม่น้อย ความเหนื่อยล้า และความง่วงจากการขับมานาน เริ่มทำให้เธอรู้สึกหัวหนักอึ้ง เธอต้องหาที่พักเพื่อหลับพักผ่อนสักแป๊บแสงไฟจากป้ายปั๊มน้ำมันเก่าๆเริ่มปรากฏขึ้นไกลๆตรงหน้า เธอตัดสินใจที่จะจอดรถเพื่อพักผ่อน เธอเลี้ยวรถเข้าไปโดยไม่ลังเล แต่ความเงียบงัน และความมืดที่ปกคลุมทำให้เธอรู้สึกไม่สบายใจ เสียงเครื่องยนต์ของรถยนต์ค่อยๆช้าลงและจอดลง เธอจอดรถหน้าร้านสะดวกซื้อเก่าๆเล็กๆ ภายในปั๊ม ดูเหมือนว่าจะมีป้าแก่ๆอยู่ในร้านคนเดียวในความรู้สึกของเธอตอนนั้นมองเห็นเงาไหวๆอยู่ข้างใน เหมือนกับว่าเธอกำลังยุ่งอะไรอยู่สักอย่าง ไฟในร้านไม่ได้เปิด แต่เห็นได้จากไฟส่องถนนที่ส่องเข้ามาหรือเธอจะปิดร้านแล้ว นิดคิดในใจ กำลังจะเอ่ยปากถามก็เห็นป้ายเขียนว่า ห้องน้ำอยู่ด้านหลัง เธอเลยตัดสินใจเลี้ยวรถไปด้านหลัง เพื่อจะเข้าห้องน้ำก่อน แล้วเธอก็จอดรถหน้าห้องน้ำเก่าๆ นิดลงจากรถและเดินเข้าไปในห้องน้ำ ทุกย่างก้าวของเธอเหมือนจะถูกจับตามองโดยสิ่งที่มองไม่เห็น เมื่อเธอเดินลงไปดูที่ห้องน้ำ รู้สึกว่ามันเก่ามาก และก็ค่อนข้างที่จะไม่สะอาด มีกลิ่นของขยะ ฝุ่น เต็มไปหมด ไฟฟ้าก็ไม่ติด เธอใช้ไฟหน้ารถส่องแทน เธอไม่ได้ใช้น้ำในห้องน้ำ เธอเดินกลับมาหยิบเอาน้ำในรถ แล้วก็ทิชชู่ เพื่อจะเข้าห้องน้ำด้วยความจำเป็น เมื่อเสร็จกิจเธอก็เดินกลับมาที่รถ เธอรู้สึกเหนื่อยล้าเกินกว่าจะขับต่อไป เธอจึงตัดสินใจนั่งลงในรถและหลับตา หวังว่าจะได้พักผ่อนสักครู่แต่เธอก็ไม่ลืมที่จะล็อกประตูรถ และแง้มกระจกไว้นิดหนึ่ง เพื่อให้มีอากาศข้างนอกเข้ามาถ่ายเทภายในรถได้ แล้วเธอก็เผลอหลับไปด้วยความอ่อนเพลีย หลับไปนานเท่าไหร่ก็ไม่รู้ได้ มาสะดุ้งรู้สึกตัวอีกทีหลังจากได้ยินเสียงเอะอะโวยวายอยู่ด้านหน้า ที่มีแค่ต้นไม้หนาๆบดบัง ตรงร้านค้า นิดรีบลงจากรถ แล้วไปแอบดูหลังพุ่มไม้ว่ามันเกิดอะไรขึ้น และสิ่งที่เธอเห็นทำให้เธอแทบช็อก เข่าอ่อน เพราะว่ามีโจรสองคนกำลังปล้นเจ้าของปั๊ม ที่เป็นคุณป้าอายุค่อนข้างสูงวัย ปล้นร้านค้า และกำลังทำการฆาตกรรมอย่างโหดร้ายทารุณ เสียงร้องของผู้หญิงดังโหยหวน เสียงตวาดของโจรดังลั่น เสียงรื้อข้าวของกระจุยกระจาย นิดตกใจมาก ขาสั่นแทบก้าวขาไม่ออก เธอค่อยๆเดินย่องออกจากพุ่มไม้กลับมาเข้าในรถ แล้วก็ปิดประตูรถล็อกรถอย่างแน่นหนา แล้วเธอก็แอบนอนราบลงบนเบาะรถที่ทำให้ตัวเองมิดชิดที่สุด เท่าที่จะทำได้ เพราะเธอกลัวว่า ถ้าโจรทั้งสองคนมันเห็นว่ารถเธอจอดอยู่ตรงนี้ หรือเห็นเธออยู่ในรถ เห็นการกระทำของพวกมัน ความปลอดภัยของเธอก็แทบจะไม่มีเลย เธอจะร้องขอความช่วยเหลือใครก็คงไม่กล้าในเวลานี้ เธอคงต้องเงียบที่สุด เท่าที่จะเงียบได้ หมอบอยู่จนได้ยินเสียงหัวใจตัวเองเต้นรัวอย่างกับกลองวัด เธอนิ่งเงียบอยู่แบบนั้นนานมาก เหงื่อชุ่มเต็มตัวไปหมด ตอนนี้ เสียงหัวใจเต้นแทบจะหลุดออกมาข้างนอก ในใจก็ภาวนาอย่าให้พวกมันเดินมาทางนี้และอย่าเห็นเธอเลย ภาพของเจ้าของปั๊มน้ำมันที่ถูกฆาตกรรมอย่างทารุณ ภาพเลือดที่กระเซ็นบนกำแพง และเสียงกรีดร้องของเจ้าของปั๊มน้ำมันดังขึ้นในหัวของเธอ นิดรู้สึกถึงความหวาดกลัวที่เพิ่มขึ้นทุกวินาที เธอต้องหาวิธีหนีออกจากสถานที่นี้ให้ได้ นิดพยายามมองหาทางออกจากปั๊มน้ำมันนี้แต่ทุกทางถูกปิดกั้นด้วยเงามืด และเสียงต่างๆนั้นทำให้เธอรู้สึกหนาวจนถึงกระดูก แล้วต่อมา สักพัก เสียงต่างๆก็เงียบลงสนิท ความมืดเข้ามาแผ่ปกคลุมเหมือนเดิม เหมือนกับว่าก่อนหน้านี้ไม่มีอะไรเกิดขึ้น แต่นิดก็ยังไม่กล้าที่จะลงจากรถ หรือแม้แต่จะผงกหัวขึ้นมามอง ยังคงหมอบนิ่งอยู่อย่างนั้น สักครู่ใหญ่ๆก็ได้ยินเสียงประตูห้องน้ำเปิดปิดเสียงดังปังๆ ทำให้นิดแทบจะหัวใจวาย แล้วก็ได้ยินเสียงเท้าเหยียบลงบนกรวดทรายใกล้ๆกับรถ เสียงนั้นดังใกล้เข้ามา ใกล้เข้ามา ทำให้นิดหัวใจแทบหยุดเต้น แค่ภาวนาขอให้เป็นเสียงของสัตว์ หมา แมว อะไรก็ได้ แต่อย่าให้เป็นเสียงของพวกโจรเลย แล้วสักพัก ความมืดและความเงียบ ก็เข้ามาครอบงำอีกครั้ง เงียบไปนานเท่าไหร่ไม่อาจรู้ได้ แล้วจู่ๆรู้สึกว่ารถของเธอโดนเขย่าด้วยมืออันใหญ่โตอย่างรุนแรง นิดกรีดร้องขึ้นมาสุดเสียง แล้วสติของเธอก็ดับวูบลง นิดมารู้สึกตัวอีกครั้ง รู้สึกว่ามีคนรายล้อมเธอจำนวนมาก พร้อมกับแสงสว่างจ้าที่มาเข้าตา แล้วก็มีเสียงพูดคุยกันเซ็งแซ่ไปหมดจนจับใจความไม่ได้ เธอลุกขึ้นนั่ง แล้วก็สลัดหัวไปมาด้วยความมึนงง แล้วมองไปรอบๆรู้สึกว่าเธอไม่รู้จักใครเลยสักคน สักพักหนึ่งก็ได้ยินเสียงคนพูด ตอนนั้นสายตาเธอพร่ามัวไปหมด แล้วภาพตรงหน้าก็เริ่มชัดมาเรื่อยๆ มีคนแต่งตัวคล้ายๆตำรวจ และชาวบ้านจำนวนมาก เธอนั่งมึนงงอยู่แบบนั้นสักพัก ก็มีคนถามเธอว่า นี่เธอ เธอ รู้สึกตัวหรือยัง เธอก็ตอบว่าฉันเป็นอะไรไป ฉันหิวน้ำ ขอน้ำหน่อย แล้วก็มีคนเอาน้ำให้เธอดื่ม เธอหันมองไปรอบๆเห็นมีรถตำรวจ มีรถของมูลนิธิ ข้างๆมีแต่ป่ารกร้าง แล้วสติก็เริ่มกลับมา เธอจำได้ว่า เธอเข้ามาในปั๊มน้ำมันเก่าๆ แต่ตอนนี้มองสภาพแล้วปั๊มน้ำมันและห้องน้ำที่มันดูเก่าเมื่อคืน มันดูรกร้างมานานมากแล้ว เธอก็เลยสอบถามเจ้าหน้าที่ว่า มันเกิดอะไรขึ้นกับเธอ เจ้าหน้าที่คนนั้นก็เล่าให้ฟังว่า มีชาวบ้านเขาแจ้งว่ามีคนนอนสลบอยู่ในรถ เจ้าหน้าที่ก็เลยแจ้งให้มูลนิธิเข้ามาช่วยเหลือ เพราะเคยเกิดเหตุการณ์แบบนี้มาแล้ว ที่มีคนมานอนแล้วตายอยู่ในรถตรงนี้ คนที่ขับรถจะไม่มีใครกล้าแวะเข้ามาที่นี่เลย เพราะเมื่อก่อนเคยมีเหตุการณ์โจรปล้นเจ้าของปั๊มน้ำมันแห่งนี้ และฆ่าตายอย่างทารุณโหดเหี้ยม เขาเชื่อกันว่า วิญญาณของเจ้าของปั๊มน้ำมันแห่งนี้ ยังไม่ไปผุดไปเกิดที่ไหน ใครที่ผ่านมาทางนี้มักจะเจอเรื่องแปลกๆ เรื่องสยอง หรือมักจะโดนผีหลอกเป็นประจำ จนเป็นที่น่ากลัวของผู้คนที่ผ่านไปมา และจะฆ่าชีวิตของคนที่โดนหลอกเป็นแบบนี้มาหลายคนแล้ว นิดหันมองไปที่รถของเธอ ก็ยังขอบคุณตัวเอง ที่ตอนนั้นยังเปิดกระจกแง้มไว้ข้างละนิด เพื่อให้อากาศถ่ายเทได้ ไม่เช่นนั้นตัวเธอเองก็คงขาดอากาศหายใจ ตายไปแล้วเหมือนกัน